จุดเช็คอินที่คุณต้องไปเช็คเอง EP 1 คนแพร่พาไปค้นหาจุดเล็กๆ น่าติดตามที่คุณต้องลองไปเอง และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่พระนอนเหนือกับนางแบบของเราครับ
อุ้มอุ้ยนะครับผม
เรามาที่จุดแรกซุ้มดอกไม้หน้าวัดพระนอน เป็นจุดถ่ายที่ดีเลยครับ ขยับเข้าไปในซอยก็จะเจอมุมถ่ายดีๆ อีกมุม เดินขึ้นไปบนเมฆตรงสามแยก ตรงนี้เป็นอีกมุมเหมือนญี่ปุ่นมากเลยครับ จากสามแยกเลี้ยวซ้ายมาจะเจอซุ้มดอกไม้กับตู้ไปรษณีย์สีฟ้า ได้อีกหนึ่งจุดสวยมากๆ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วมาดูกันว่าจุดต่อไปจะเป็นที่ไหน ใครอยากตามไปที่จุดที่เราถ่าย พิกัดอยู่ในคอมเมนต์ครับ ใครมีสถานที่ดีๆ หรือรูปสวยๆ สามารถมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ